กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับ
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับคอกควายพ่อไก่ครับผม
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาพบพ่อกันอีกแล้วห่างหายไปหลายเมื่อพี่น้อง หาคุ้ยบ่ได้
ครับผม ครับ
แพงคักหลายคุ้ยก็ได้ ทั้งแพงทั้งอืดบาดนี้
ครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เมื่อนี้เด้อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567
ครับผม
EP ที่ 113 แล้วนี่
ครับผม EP ที่113เนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้อง มือนี้
มีสองรายการ
ครับผม
โอ้ยลมหนาวมาแล้วพี่น้องบัดนี้หนาวแท้แล้วบัดนี้
<laughs> ครับเดี๋ยวพี่น้องเป็นนี่กับเบิ่งกันโตที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
เอา
เอาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเพราะว่า
ตัวนี้เป็นลูกไส้เด้อ
ครับผมเป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง
เป็นตัวผู้ตัวผู้
อนาคตสายประกวดกับพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ
แมน
เนี่ยพี่น้องคุณนะอู้ยพี่น้อง
อายุปีกว่า
คุณนะ
เอา เป็นลูกเจ้าไม่ดิ
โอ้เป็นลูกชายของเจ้าไม้
นี่ใบเด้อใบเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คุณนะพี่น้องป้า เนี่ยปล่อยเพิ่นลงเล็บหยาก่อนก็ได้พ่อ เนี่ยพี่น้อง
เอาเดี๋ยวนี้นี่
เอกสารมีด้วยพี่น้องเด้อเป็นลูกของเจ้าไม้เนาะครับ
เจ้าไม้พ่อถุงทองแม่ชบาแก้ว
ครับ
นิรดีฟาร์มควายไทย
ครับผม
กด
เนี่ย อายุเท่าใดพ่อ
อายุปีกว่า
อายุ13 เดือน
13 เดือนพอดี
เนี่ยพี่น้องก็คือปีหนึ่งเดือนแล้วพี่น้อง
ปีหนึ่งเดือน
ส่วนสูงเท่าใดพ่อ
ส่วนสูง132บวกลบ
132บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เอามีเด้อเอกสารการเกิดเพิ่นเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ละ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเอาไปคุ้มฝูง
<laughs> เนี่ยพี่น้องผู้ใดกำลังหาเนี่ยเอาไปไว้ถ้าจับสัตว์พี่น้องเบิ่ง
ไปจับสัตว์จับสัตว์ ไปคุ้มฝูงก็ได้ขึ้นใหญ่ขึ้นมานี่อนาคตแจ๋วเลย
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
147
แม่เพิ่นนี่147เด้อพี่น้องเด้อ
คอยไปเห็นกับหูดูกับตาคอยแล้ว
ความสูงของเพิ่น โอ้ยาวพี่น้องยาวแข้งขาใหญ่เป็นกล้วยกระดูกใหญ่พี่น้องกล้วยหน่อยตัวนี้
มันกะนับตัวได้ละท่านที่คอยเอามาเปิดตัวผู้คันคอยบ่มักอีหลีคอยกะบ่เอามา
เนี่ย ครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะเบิ่ง
โอ้ยบังดูพี่น้อง
พุ่นนะพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้องป้าดโต
วันน้ำนมเด้อ
เป็นกล้วยน้อยพี่น้องกล้วยน้อยกล้วยปี
ควายน้อย ปีเดือนเดียวนึงพูดมา
หนึ่งเดือน เบิ่งหน้าตาเขาเบิ่งพี่น้องพุ่น
เบิ่ง เอาเดี๋ยวคอยสิมีหยังให้เบิ่งเจ้าเบิ่งเด้อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผม
เอาตาแต้มก่อนตาแต้มนั่น
ตาเฮ้อัตลักษณ์ชัดเจน
แก้มเจ้ากาจ้ำนั่นเห็นบ่
เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำนี่เบิ่งอ่องพี่น้องว้าดอกขาวงามแต่พี่น้องเบิ่งข้อ
พูด
เนี่ย หูโบด้วยพี่น้องเบิ่งอกเผาพี่น้อง
แข้งขากะใหญ่
ป้าดจนย่อนยันยานเลยพี่น้องเบิ่งครับผมขานี่บักใหญ่พี่น้อง้
โอ ยเบิ่งหัวมันมาเบิ่งนะเบิ่งนะ
เนี่ย ครับผมเนี่ย
กล้องคู่
กล้องคู่หนึ่งปลายหูง่อนฟ้อนล่ำพี่น้อง
เพิ่นแม่เพิ่นเป็นสายอุทัยเด้อโอ้สายอันนั้นเพชรอุดรนั่นเห็นบ่
เนี่ยติดแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรเนี่ย147 พี่น้อง
มาเบิ่งเขา
เนี่ยพี่น้อง
เพิ่นแตกดิพี่น้อง นั่นเห็นบ่
โอ้เขาแตกตึงสองข้างเลยพี่น้อง
ทั้งสองข้างเด้พี่น้องนี่
ป้าเถอะพี่น้องไอ้เบิ้งเขาเพิ่น
ไอ้เขาแตก
ไอ้เขาแตกว่าท่านลูกของเจ้าไม้
เจ้าไม่
เอาพี่น้อง
ไอ้เขาแตก
ครับโบราณเพิ่นว่าพี่น้องควาย แต่เขาแตกนี่สิใหญ่คักขนาดได้พี่น้องเพิ่นว่าครับ
ว้าย เขาแตกนี่หาหน่อยเด้อ
ไข่นี่ตรงเป๊ะเลยพี่น้องครับ
ตรงเป๊ะเดี๋ยวโดดให้เพิ่นเบิ่งแน่บักละ
ที่สำคัญครับ เนี่ยพี่น้องเบิ้งหางครับผมเบิ้งไข่พี่น้อง
บู้ ยขัก
ไข่เพิ่นนี่ตรงอีหลีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นครับไข่นี่ตรงเลยพี่น้องพุ่นนะ ป้า <laughs> พี่น้อง
ค่อยใบเรียนเรื่องอะไร
ครับมาหูแต่ละพ่อเบิ่งได้นะ
วิ่ยังตลอดท่อง
มาเถอะพี่น้องเอ้ย
กล้วยข่อยแต่ละตัว
เนี่ยพี่น้องเพิ่นกินหญ้าเนี่ยมื้อแลงพี่น้องครับเนี่ยปล่อยกินหญ้าเนี่ย
เปิดไว้45คะแนน
โอ้45,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เปิดซ่าจักหน่อยโทษที่
ครับวัยรุ่นก็จะใจร้อนหลายพี่น้อง
ไม่รุ่น <laughs> บรรยายสรรพคุณเนี่ยโดนๆพ่อกัน
ครับ ครับผมนี่เบิ่งพี่น้องกินหญ้าเก่งครับ
หาเวลาละ
หัวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องนี่หัวลักษณะหน้าตาคือพอเลยพี่น้องหัวโผเลยครับผม
แมนแมน เจ้าไหมเจ้าไหม
พี่น้อง
หลายได้ไปไหนเพชรเบิ้ง
มาตัวลำโตนี่ยาว
ลำตัวเง่าขนาดพี่น้องกล้วยตัวนี้
ครับผมยาวแข้งขาใหญ่ ครับนี่
ไปเหมาะสำหรับการจับสัตว์ เรากากอยู่กับการเลี้ยงดูมู่เจ้าถ้าไปคุ้มฝูงได้เลยละกล้วยน้อยตัวนี้ไปว่า
ครับ เนี่ยพี่น้องคุณ
เอา
อัตลักษณ์นี่ที่หนึ่งเลยพี่น้องชัดเจนแห้งครับเนี่ย
มัน
คุณนะ ห้วยน้อยหัวก็13
พูด
เดือนพี่น้องเนี่ย
ตัวใดเด็ดจับสัตว์บ่อันนั้นเอาตัวนี้ไปจับสัตว์เลย
ครับ เนี่ย
พูดเป็นบ่ท้ายกระดงดง
ผู้ใดอยากเลี้ยงเป็นสายประกวดกัน สามารถเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมคือพันธุกรรมเพิ่นก็มาดีพี่น้อง
ว้ายได้เลยเด้อกล้วยตัวนี้ไหม ถ้าข่อยก็ยังมาขุนเบิ้งเบิ้งเขาเพิ่นแตกคุณตั้ง
เนี่ย เขาแตกดีเด้อพี่น้อง
กล้วยสิใหญ่สิยักษ์ไปนา มา
ครับ
โบราณเขาเจ้าว่า
ผู้เฒ่าโบราณนี่ขนน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อเห็นเหลืองๆอยู่นี่ขนน้ำนมเด้อพี่น้อง
วัด คนน้ำนม เอาเปิดไว้45คะแนนสูง
ครับ
132เป็นลูกเจ้าไม่
ครับ
เอามีใบมีหลอด
ครับพอเอาพ่อจับจัดท่าขึ้นให้พี่น้องเบิ่งงามๆจักรอบได้พ่อ
โอ้บ่ทันได้แก็บใจติ
บ่พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งทางคนเพิ่นเปิดมาเห็นซ่าเนาะ
เอาลากะ
เอาตามงามจักบาทในพ่อเป็นกล้วยน้อยเพิ่งแท่งเข้าไม่พี่น้องครับ
เอามาวัด
เนี่ยเอา
มา มุข่อยมีสองรายการนี่มุข่อยภาคสินโดนเนี่ย
ให้เบิ่งโดนๆนานๆเลยพี่น้อง
โดนไป หาคุ้ยบ่ได้คุ้ยอึดอยากคักหลายเดิน
คนพี่น้องเบิ่งเพิ่นท่าเพิ่นย่างพี่น้องนี่ย่างนี่ย่ำห้อยเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
นี่ย่างนี่ย่างย่ำห้อยเก่าเลยพี่น้องครับนี่
คุ้ยตัวนี้ข่อยแนะนำหมู่เจ้าเลย ครับ
พุ่นนะพี่น้องเบิ่งเอาครับผมบัดนี้พุ่นนะลำตัวยาวแท้พี่น้อง
เฮ้ย เปิดไว้ 45คะแนนสูง 132อายุ13เดือน
ครับ ครับผม
เอาละซ้ำนี่เอา
เอาบ่ชัดเจนกลับมาเบิ่งหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ
มา เบิ่งหน้าคอก
เนี่ยครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ครับผม
เอาครับผมมาพบกับชุดที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อชุดที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น141บวกลบ
ครับ
สถานะเพิ่นท้องได้8เดือนกว่าแล้วเด้อกับเก้าเจริญ
สถานะของแม่เพิ่นนี่ท้องได้8 เดือนกว่า
แม่น
ครับผมตัวลูกนี่เป็นตัวผู้ขึ้นตัวเมียพ่อ
ทั่วเมีย
เป็นลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อครับ
เป็นลูกสาว
ลูกผู้ใดพ่อ
ใส่มีเบเอกสารการเกิดท้องดี
เป็นลูกสาวของพ่อทองดี
แมน
พี่น้องทองดีนี่ก็คือสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
สายเพชรอุดร
เอกสารเขามีทั้ง
นั่นท้องดีเด้อนี่คันเดียวพ่อใหญ่ไก่สิโซ่ให้เบิ่ง
ครับเนี่ยพี่น้องนี่เป็นลูกของพ่อทองดีครับผมนี่เอกสารมีครับ
แมนสายเลือดเพชรอุดรแต่นี่ละ
ครับผมแล้วก็ในทองก็เป็น
เก้าเจริญ
เก้าเจริญเนาะ
เก้าเจริญก็มีใบเดียว
ครับผม
ไปเสียวโซ่ใบ
เอาพ่อบ่เป็นหยังพ่อเออพระเจ้ารู้อยู่เออ
เอา
ก็คือว่าในท้องเขาก็มีเอกสารด้วยกันพี่น้อง
ฟังละมันแก็บใจเอานั่น
ครับผมนี่บู๊
เป็นลูกแรกนี่นั่น
ยพี่น้อง โอ้เนี่ยลูกตัวแรกเพิ่นพี่น้อง
แม่นแขวสองคู่
โอ้แม่เพิ่นนี่ฟันแท้สองคู่เด้อพี่น้องเด้อบู๊ยพี่น้องเอ้ย
เว้ ย เอา
นี่ก็คือเป็นชุดสามหัวใจเนาะพ่อเนาะ
สุดสามหัวใจ
พี่น้องได้ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อในท้องนี่เอาไปรุ่น
ลูกท้องดี
เนี่ยลูกของพ่อทองดีโอ้พี่น้องสูงเท่าใดแล้วเนาะพ่อ
ปีเดียว
โอ้ได้ปีนึง ครับผมลูกสาวนี่พี่น้องครับ
<laughs> แม่เพิ่น8 เดือนกว่ามันสั่งเร็ว
ลูกสาวได้ปีนึงพี่น้องนี่ส่วนสูงหลายปานใดเนาะพ่อลูกเพิ่นนี่
แม่น 126บวกลบนี่
126 บวกลบเนี่ยโอ้พี่น้องครับ
โอ้โหที่พี่น้องนี่ก็ได้บ่เป็นว่าโมโหเด้อมาเบิ่ง
เนี่ยพี่น้องเพิ่นได้ปีนึงพี่น้อง
อ่ะมา
ครับปีนึงส่วนในท้องแม่เพิ่นกับ8 เดือนพี่น้อง
เห็นนะ
เบิ่งถ่ายใส่กันพี่น้องป้าถ่ายมาม่นดีเลยพ่อ
เหมือน
เนี่ยถ่ายมะนาวตัดเลยพี่น้องถ่ายตัวลูกเพิ่นเนาะ
กินหญ้าเก่งเก่งเอาไปไต่คันแท้พี่น้องเอ้ยกินหญ้าน้ำคันแท้
ครับผม
อันเพิ่นแท่งดังไหม
โอ
นั่นข่อยเลย้ได้เฮียเสียกไว้จักหน่อยเออ
เนี่ยพี่น้อง ครับให้เพิ่นหัดเนาะหัดเหยียบเสียกพี่น้อง
ให้เพิ่นหัดเหยียบเสียกโศกเสียก เออ
หัดเหยียบเสียกไว้พี่น้อง
ลาลาลามาพี่ก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่ล่ะมา
ครับผมเนี่ยแหละพี่น้อง
อ่า
มือนี้เขาก็มีอยู่ สองรายการครับผม
มีสองรายการมึงข่อยภาคสีดุนๆนะ
ครับผมเป็นผูรอกับชุดแม่ลูกสามหัวใจ
งานงาน เอานั่น
เนี่ยแหละพี่น้องเบิ้งครับผมพุ่น
ปวดแม่เพิ่นกับสดสดลูกสองค่าทองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบิ้งเอาเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นพี่น้องป้ามาเดียนเดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง
เอาตาแต้มน่ะ
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำมัน
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องนี่เบิ้งป้าอ่องข้อสองอ่องโอบเผาใหญ่ๆพี่น้อง
เอาขาไหนหน่อย
เนี่ยกำไรเก่านี่นาหลังพี่น้องเล็บดีแล้วพอเนาะป้ากีบเล็บไหมพี่น้อง
ปึ๊บ
กีบเล็บนี่ม่นป่าเล็บบาดเบิ้งได้ละพี่น้องเบิ้งเอาครับผมพุ่น เนี่ยลูกสาวก็กำลังเล็มหญ้าใกล้ซ้ำแม่แล้วพี่น้อง
ลูกสาวกะงาม แมน
ใกล้ซ้ำแม่แล้ว
สายเพชรอุดรเฮา
เอาพ่อวัยรุ่นใจร้อนนี่พ่อ
อ๋อฮะโอ้ยลืมข้าวอีกแล้วเปิดไว้69
วัยรุ่นใจร้อน เนี่ย69,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
งาน
สองได้สามเด้อพี่น้องฟังบ่ผิดกับผมนี่69,000
สองได้สาม
บาทครับ
โอ้ยขอก็คิดว่ามันโอเคมีสอนอยู่ดอก
เนี่ย พี่น้องเบิ่งตาลูกกับพ่อแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ปวดหัวงอนที่ลูกเพิ่นน่ะ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาดีๆพี่น้อง
หน้าตาจะสวย
ค่อยหน่อยปีเดียวครับ
ตาแต้มเห็นบ่
เนี่ยตาแต้มเนี่ยแก้มจ้ำอัตลักษณ์มีชัดเจนพี่น้อง
แก้มจ้ำนี่เลย พอเสาะหยุด
เนี่ยแข้งขากีบเรียบกีบเท้าดีพี่น้องครับ
พอไปพอมา
เบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่งเลี่ยมนี่พี่น้องเพิ่นยืน เหยียบดีให้ยังพี่น้อง
ดอดดอดดอดเพิ่น เป็นหัวตาไหลแท่งดังเนาะ
โอ้ ครับ
หัวตาสนตาไพ่ก็กำลังหัดทุกหัดหยังไปนี่ละ
ครับผมมื้อนี้เขาก็มีอยู่นี่แหละพี่น้องสองรายการ
แมน
ครับนี่เบิ่งแม่เพิ่นเล่มหญ้าพี่น้อง
โอ้ยเอาเปิดได้69คะแนนท่อนละ
ครับผมบ่เจ็บใจมาหน้าคอกพี่น้อง
หมูข่อยลาดซีเมนต์แล้วท้ายไปเบิ่งงานก็เจ้าลาดซีเมนต์ให้แล้ว
ครับมาหน้าคอกนี่พี่น้องก็คือเพิ่นที่
ซีเมนต์
คอนกรีตให้แล้วเนาะ
ให้คอนกรีตให้แล้ว
คอนกรีตเขามาหอดหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ FC ผู้ใดเคยมาก็ดี
มาเลย
ว่าทางเวลาหน้าฝนน่ะมันจื้นครับผมมันจื้นมันเป็นขี้ตม
แม่น เดี๋ยว
เนี่ย
ทันสมัยจักหน่อยแล้วขอคุ้ยไปยังไง
ครับผมเนี่ยเอาบ้านนี่
เอา
พี่น้องเบอร์นี้เขาก็มีอยู่
ได้ละ แม่ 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 แม่
โอ้ เพิ่นไปหากินหญ้าพี่น้อง
เออ เออ
ครับ เนี่ย
เอาปิดกันเนี่ย แม่มาปิดกับปานนั้นกันเร็ว
นี่เอา มาปิดคลิปก่อน มาปิดคลิปก่อนนี่แหละ
ละละละ ปิดคลิปกันเร็ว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 
นี่แหละ
มาละ มา มา เออ
บรรยากาศสดๆ เลยพี่น้องเอาแบบกันเรียวๆ
มา
นี่แหละครับผม
มา
นี่แหละ เออ สาวยุ่งสาวใหญ่กันนี่แหละพี่น้อง บ่ต้องตัดต่อกันดอก เออ เอา ให้พี่น้องได้เห็นนี่แหละ นี่พี่น้อง นี่คือควายกินหญ้าจริงครับผม
เอาโคมใหม่ ควายโคมนี่เด้อ แม่เพิ่นความสูง 141 บวกลบ
ครับ
เพิ่นท้อง 8 เดือนกว่าแล้วครับ เก้าเจริญ ใบหลอดครบเด้อ
ครับผม
เอาเปิดไว้ 69 คะแนน ให้พี่น้องต่อรองกันเอา
ครับผม
ซื้อสองได้สาม ควายก็อึดอยากคักแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า
ครับ พ่อ เอาพ่อเดินขาแม่เพิ่นมาจักหน่อยนะครับ
ครับ
เอาพ่อให้นี่ครับ เออ เอา คุณพี่น้อง ป๊าด โตเหยียดโตงามดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
แต่แม่ก็คุ้มแล้วล่ะพี่น้อง นี่ก็คือสิออกลูกเร็วๆ นี่แหละพี่น้อง
แม่น เอา
นี่ คุณน่ะ
เอาแต่นะพี่น้องเด้อ
เข้ามาสอบถามพี่น้อง
แม่น
เอา พ่อฝากนะครับบัดนี้
เอาฝากช่องใบบุญเด้อ ใบบุญชาแนลในช่องยูทูบนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในเพจเฟซบุ๊กกับใบบุญใบหยกฟาร์มคอกควายพ่อใหญ่ไก่คือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
ผู้ใดมีพอมีกำลังก็ซื้อเขาไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็หายากคักแล้วล่ะควายเดี๋ยวนี้ บ่คือปีกายปีก่อนนี่
ครับผม
ควายสิเบิดไปคักแล้วล่ะ ข้อยคิดว่า
ครับผม
มันมีอยู่ล่ะ มันแห่งบ่เป็นตาเลี้ยง ก็มียังหลายอยู่ เป็นควายเนื้อ ควายคันร้อยเลี้ยงจังซี่มันอยากส่งหายากแล้ว
แม่นพี่น้อง ก็คือโตงามๆ ไข่ๆ แน่นี่ก็เริ่มอึดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ทั้งเพิ่นก็จะแพงไว้แล้วพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเวียดนามมาขนไปเบิดแล้ว
ปีกายนี่ อาทิตย์หนึ่งนี่ถ่ายห้ามื้อ ข่อยหกมื้อซ้ำ
ครับ
ซุมื้อ <laughs> บัดนี้อาทิตย์หนึ่ง ไอ้มื้อละมื้อ อาทิตย์ละมื้อสองมื้อก็ซึ่งยาก
ครับ นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ถ่ายโดน เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง
<laughs>
บ่ค่อยได้ลงคลิปหลายก็เลย เนี่ย ค่าหาของงามๆ ให้พี่น้องครับ หายาก คือว่าแหละพี่น้อง
เอา ซื้อสองได้สาม แข้วสองคู่ เปิดไว้ 69 เอาทวนอีก เอา ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตาม เอา ครับ ของสาระ
เอา แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ